อัตถมีทิวโส เอวะรูโป โขโกโต ทิวโส พุทเทนะ ภะคะวตา ปัญญตัสสะ ธัมมัสสะ วานัสสะ เจวะ ตัทธัตถายะ อุปาสกะอุบาสิกานัง อุโปสถกรรมัสสะ จักกาโลโหติ หันทมยังโกโต สัพเพอิทะ สมาคตา ตัสสะภะคะวะโต ธัมมานุธัมมะ ปฏิบัติยา โภชนะขายะอิมันจารัตติงอิมันจะทิวสังอาทังคัสนาคตังอุโปสถังอุปาวะสิงสามาติกาลปริเฉตังกัตตวาตังตัง เวรมณีอารัมมณังกริตวา อวิคิตจิตตาหุตวาสัจจังอุโปสถังสมาธิเยยามะอิทิสังอุโปสถกาลังสัมปัตตานังอัมหากังชีวิตังมานิรัตถกังโหตุ ข้าพเจ้าขอประกาศเริ่มเรื่องความที่จะสมาทานรักษาอุโบสถอันพร้อมไปด้วยองค์แปดประการให้สาธุชนที่ได้ตั้งจิตสมาทานทราบทั่วกันก่อนแต่สมาทานณบัดนี้ด้วยวันนี้เป็นวันอัฐมีดิถีขึ้นแปดค่ำแห่งปักมาถึงแล้วก็แลวันเช่นนี้ เป็นการที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแต่งตั้งไว้ให้ประชุมกันฟังธรรมและเป็นการที่จะรักษาศีลอุโบสถของอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรมนั้นด้วยเชิญเถิดเราทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาประชุมพร้อมกันณที่นี้พึงกำหนดการว่าจะรักษาอุโบสถตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้แล้วพึงทำความเว้นโทษนั้นๆเป็นอารมณ์คือ ปาณาติปาตาเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเว้นจากลักช่อสิ่งที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ อาพรหมจริยาเว้นจากประพฤติกรรมที่เป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ มุสาวาทาเว้นจากเจรจาคำเท็จล่อลวงผู้อื่นสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเว้นจากดื่มสุราเมรัยอันเป็นเหตุที่ตั้งแห่งความประมาทวิกาลโภชนาเว้นจากบริโภคอาหารตั้งแต่เวลาพระอาทิตย์เที่ยงแล้วไปจนถึงเวลาอรุณขึ้นมาใหม่ นาจกีตาวาทิตาวิสูกทัสนะมาลาคันทวิเลปนะธารณะมัณฑนะวิภูชนะฐานะเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและการดูการเล่นอันเป็นข้าศึกต่อกุศลและถ้าทรงตกแต่งด้วยดอกไม้เครื่องหอมเครื่องย้อมเครื่องทาต่างๆอุจจาสรยนะมหาสยนะเว้นจากนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่คือเตียง อันมีเท้าสูงเกินประมาณและที่นอนใหญ่ภายในมีนุ่นและสำริดเครื่องปูนะอันวิจิตรงดงามอย่าได้มีจิตฟุ้งซ่านส่งไปที่อื่นเธอตั้งจิตสมาทานเอาองค์อุโบสถทั้งแปดประการโดยเคารพเพื่อจะบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติอาหนึ่งชีวิตของเราทั้งหลายที่ได้อยู่รอดมาถึงวันอุโบสถเช่นนี้จงอย่าได้ล่วงไปเสียเปล่าๆปราศจากประโยชน์ของตนของตนเช่นนั้นเลย มายังปันเต ติสรเนนะสห อาถังคัสมนาคตังอุโบสถังยาจามะทุติยัมปิมยังปันเต ติสรเนนะสห อาถังสัมนา อุโบสถังยาจามะ ตติยัมปิมยังปันเต ติสรเนนะสห อาถังคัสมนาคตังอุโบสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรัหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวร มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาปทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มัจจคีตวาทิตวิสุกาทัสนะมาลาคันธาวิเลปนะธารณะ มันดนาวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะจะคีกวาทิกะวิสุกทัสสนะ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
อิมังอัฏฐังคสมาคตัง
พุทธปัญญตังอุโปสถัง
พุทธปัญญตังอุโบสถัง
อิมันจารติงอิมันจทิวาสัง
อิมันจะรติงอิมันจะทิวสัง
สัมมาเทวะอภิรกิตุงสมาธิยามิ
สัมมาเทวะอภิรักิตุงสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทาน
ข้าพเจ้าขอสมาทาน
ซึ่งอุโบสถพุทธบัญญัติ
ซึ่งอุโบสถพุทธบัญญัติ
ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้
ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้
อันประกอบพร้อมไปด้วยองค์แปดประการนี้
อันประกอบพร้อมไปด้วยองค์แปดประการนี้
เพื่อจะรักษาไว้ด้วยดี
เพื่อจะรักษาไว้ให้ด้วยดี
มิให้ขาด
มิให้ขาด
มิให้ทำลาย
มิให้ทำลาย
ตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งณเวลาวันนี
ต้ลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งณเวลาวันนี้
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอเจกังรติงทิวังอุโปสถสีลวเสนะ ตุมเหหิอุปาสกะอุปาสิกาภูเตหิสาธุกังอาคันตังกตวา อัปปมาเทนะรักขิตั ทามิ
อามะปันเต
สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะปันเต เตรียมน้อมกายน้อมใจกราบพระอาจารย์พร้อมกันนะคะกราบ กราบ กราบ
ตอนนี้ไปเปิดหนังสือธรรมเทศน์หน้ายี่สิบเก้า กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับเตรียมตัว กราบ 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 โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระอ ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตามยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทสังฆัง อิเมหิสักกาเรหิยะถา ระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสักกาเรทุกขตะปันนา